สวัสดีค่ะ เจอกับป้าบ้านนอกอีกแล้วนะคะ เจอกับ PaPen นะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยว Trollveggen นะคะ สถานที่นี้ชื่อ Trollveggen แปลว่า ฝาบ้านปีศาจ ฝาบ้านยักษ์นะคะ <laughs> ก็จะเป็นลักษณะ ภูเขาสูงนะคะ สูงมากนะคะ แล้วก็มีความชันนะคะ แล้วก็เป็นบางๆเหมือนฝาบ้านบ้านเรานะคะ ปลายแหลมๆเนี่ยค่ะ เราถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอารถเข้าไปจอดนะคะ ในสถานที่ที่เขาจัดให้นะคะ ตรงนี้จะไปเป็นสถานที่ที่เที่ยวที่ เป็นที่นิยมอีกที่หนึ่งนะคะ ของนักปีนเขาเนาะ Trollveggen นะคะ ชื่อ ตอนนี้เรากำลังเริ่มเลี้ยวเข้าไปนะคะ เป็นสำนักงานด้วยไปในตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้สำนักงานไม่เปิดนะคะ อันนี้คือทรุนตัวทรุนที่เราพูดถึงนะคะ ตัวยักษ์นะคะ ตัวปีศาจแล้วแต่จะเรียกนะคะ ก็ลักษณะรูปลักษณ์ก็แล้วแต่จินตนาการนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ นะคะ ลักษณะอันนี้จะเป็นเส้นทางของนักปีนเขานะคะ จะมีความสูง กำกับบอกไว้ให้นะคะ แต่ว่าป้าวันนั้นป้าเมารถนะคะ เลยไม่ได้อ่าน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ค่ะคือของจริงนะคะ ตามรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้ต้องขออภัยวันที่ถ่ายเนี่ยแดดจ้ามากนะคะ จะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้ภาพไม่ชัดเท่าที่ควร สังเกตรถจอดไกลมากนะคะ ป้าต้องเดินถอยหลังมาอีกไกลนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแหงนคอมากเกินไปนะคะ ต้องเดินมาอีกไกลถึง จะได้ภาพนี้นะคะตรงนี้บริเวณนี้ค่ะ ตรงที่เป็นจุด ที่บอก เป็น Trollveggen นะคะ จะเป็น ฝาบ้านปีศาจนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้จะเป็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงกันข้ามอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ ฟากถนน นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่เห็นหลังคา เนี่ยค่ะ จะเป็น ฝาบ้านปีศาจนะคะ จะสูงมากนะคะ ที่ได้ชื่อว่าฝาบ้าน เพราะว่าไม่มีความชันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นแหลมเป็นคมมากนะคะ เนื่องด้วย ลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีความสูงนะคะ แล้วก็ ชันมากนะคะ ก็เลย ได้ชื่อว่าเป็นฝาบ้านนะคะ อันนี้สำนักงานนะคะ มีของฝากมีอะไรนะคะ แต่ว่า ปิดทำการนะคะ คุณลุงกับคุณย่านะคะไปละ จะไปซื้อของฝากแต่ปรากฏว่าเขาปิดนะคะ ไม่ทำการ เนื่องจากว่าเราไปเนี่ยไปเดือนกันยาแล้วนะคะ กันยา ปลายฤดูการท่องเที่ยวนะคะ ก็เลยปิดทำการ แล้วก็จะมีด้วยโรค โควิดด้วยนะคะ ก็เลยปิดทำการเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสังเกตความคมนะคะ หิน คมมากนะคะ แหลมและคมมากนะคะ ชันมาก หลายร้อยกิโลเมตร หลายร้อยเมตรนะคะ ความสูง เสร็จแล้วเราออกเดินทางต่อนะคะ เรา เดินทางมุ่งหน้าไป โอเลซุนนะคะ จาก Trollveggen ถึงโอเลซุน 109 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเราจะต้องข้ามเรือเฟอร์รี่นะคะ ภูมิประเทศของ Norway เนาะ อย่างที่บอกเขาจะเป็นประเทศแถบชายฝั่งนะคะ ก็ชายฝั่งทะเลก็ จะมีภูเขาเยอะนะคะ มีหินนะคะ เป็นหินซะส่วนมากนะคะ 80-90% ของพื้นที่เป็นหินนะคะ เป็นภูเขาเป็นหินนะคะ ส่วนมาก พื้นที่เกษตรกรรมส่วนมากก็จะปลูกหญ้าปลูกอะไรนะคะ เลี้ยงวัว นี่เราขับรถมุ่งหน้าไปโอเลซุนนะคะ เมืองโอเลซุน Trollveggen จะอยู่ระหว่าง เมืองเบอร์เกนนะคะ กับโอเลซุน นะคะ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปโอเลซุนนะคะ เรา จาก ฝาปีศาจที่เราจอดรถเมื่อสักครู่ไปท่าเรือก็ประมาณเกือบ 20 กิโลเมตรนะคะ ก็ เพื่อนๆดูวิวข้างทางนะคะ สังเกตจะมีภูเขาทั้งนั้นเลยนะคะ ภูเขาหินล้วนๆเลยนะคะ มีต้นไม้เกิดน้อยมากนะคะ ไม่เหมือนภูเขาตามที่ประเทศไทยเนาะ ภูเขาประเทศไทยจะมีต้นไม้เยอะเนาะ แต่ว่าอันนี้จะต้นไม้น้อยมาก เพราะว่าเป็นหินนะคะ หินล้วน สังเกตว่าจะมีรถบ้านนะคะ วิ่งสวนมาหรือไม่ก็เป็นแคมปิ้งนะคะ รถแล้วก็ลากพ่วงด้วยรถแคมปิ้งนะคะ คันข้างหน้าก็จะเป็นรถบ้านนะคะ ที่วิ่งข้างหน้า ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างช่วงหน้าร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าจะไปปลายหน้าร้อนนะคะ เกือบจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ อากาศก็จะเย็นๆนะคะ ช่วงที่ป้าไป ก็จะประมาณ 10 องศา เพราะว่าเราเที่ยว บนภูเขาซะส่วนใหญ่เนาะเป็นที่ราบสูงซะส่วนใหญ่มันก็เลยอากาศก็จะเย็นกว่าปกติเนาะ แล้วก็ช่วงที่ป้าไปเนี่ยก็ฝนตกเยอะเหมือนกันแต่วันนี้โชคดีนะคะมีแดดนะคะ สังเกตภูเขาด้วยพี่น้องคล้ายๆลักษณะ เป็นหินนะคะส่วนใหญ่ ไม่ใช่ภูเขา ดินนะคะภูเขาหิน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนใหม่กด ติดตาม กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าฝากคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวป้า จะ กลับไปเยี่ยมไปยามนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆนะคะท้องฟ้าเปิดโปร่งมากนะคะท้องฟ้าสวย ส่วนมากการคมนาคมของ Norway สำคัญมากก็จะเป็น เรือเฟอร์รี่นะคะเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกเป็นมีภูเขาเยอะแล้วก็มี แม่น้ำ มีทะเลนะคะอยู่ข้างทะเลก็จะเป็นเกาะเป็นแก่งเยอะนะคะ ก็ จะข้ามเรือเฟอร์รี่ก็สำคัญนะไปต้องมีเฟอร์รี่ทุกที่นะคะ ทุกพื้นที่ของ Norway ส่วนมากก็จะมีเฟอร์รี่นะแล้วก็จะมีอุโมงค์นะคะแถบที่มีภูเขานี่อุโมงค์จะเยอะมากนะคะก็ต้องตัดถนนทะลุ ภูเขาจากซีกหนึ่งไปอีกซีกหนึ่งนะคะไม่งั้นก็ ต้องขับทำถนนอ้อมนะคะขับรถอ้อมต้องเสียเวลานะคะ แถบเบอร์เกนโอลิซุน ฝั่งตะวันตกของประเทศ Norway นี่ อุโมงค์ เขาเรียกอะไรอุโมงค์นะคะเยอะมากนะคะ ขับรถ ไม่ถึง2 กิโลเจออุโมงค์เจออุโมงค์นะคะเพราะว่ามีแต่ภูเขาเนาะ มองเห็นไกลๆนะคะที่เป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่พวกป้ามานี่ต้องจอดเรือเฟอร์รี่ประมาณ20 นาทีนะคะจอดเข้าคิวนะคะ ต้องมาก่อนเวลาเพราะว่าเป็นช่วงการท่องเที่ยวนะคะไม่งั้น เรือรับรถไปไม่หมดเราต้องเสียเวลารอนานนะคะ นี่เรามาก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ยัง รอเรือเฟอร์รี่ประมาณ20 นาทีนะคะ แล้วก็จะมีเรือที่อยู่จะมีรถที่จอดอยู่ข้างหลังเราซึ่งต้องรออีกเรืออีกรอบหน้านะคะเพราะว่าเรือบรรทุกไปไม่หมดนะคะ ก็สังเกตมีแต่ภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำทะเลนะคะ ภูเขาและทะเลนะคะ <laughs> คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ